มาครับคุณผู้ชมวันนี้ก็มารีวิวนะครับเจ้ารถเข็นดินคันนี้นะครับที่ผมได้ใช้งานจริงมาเป็นเวลา1เดือนนะครับซึ่งผมได้ขนดินจริงๆนะครับแล้วก็ ถมที่จริงๆนี่ ในระยะเวลา1เดือนก่อนที่จะดูรถเข็นนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวพาดูนี่ก่อนนี่ครับนี่เป็นดินนะครับ เนี่ยตากล้องไล่แพนมา ที่ผมได้ขุดบ่อนะครับนี่ ถึงช่วงนี้เลยนี่ ไล่ไป เห็นไหมถึงช่วงนี้เลย เห็นไหม นี่ใช้รถเข็นคันนี้นะครับมาเป็นเวลา1เดือนเห็นไหมครับแผ่นไปเห็นไหม เห็นไหม แล้วก็นี่คือบ่อข้างหลังนี่คือบ่อมาดูนี่มาดูบ่อ นี่นะครับนี่ก็คือบ่อนะครับบ่อที่ผมใช้ มือขุดเองนะครับแล้วก็ใช้รถเข็นดินคันที่กำลังจะรีวิวให้คุณผู้ชมได้รับชมนะครับคันนี้คันเดียวนะครับในการขนดินนะครับขึ้นมาไว้ด้านบนนี่มาตามมาตากล้องเดี๋ยวมารีวิวรถเข็นกัน ก็สำหรับเจ้ารถเข็นดินคันนี้นะครับ ผมก็ได้ทำการใช้งานจริงมาเป็นเวลา1เดือนเต็มๆนะครับขนดินได้สูงขนาดนี้นะครับขนดินจริงๆนะครับ ซึ่งมันใช้งานได้ดีเลยนะครับมันเป็นการรีวิวจากการใช้งานจริงเป็นเวลา1เดือนถ้าไม่ดีจริงผมก็จะ ไม่กล้าเอามันมารีวิวนะครับตัวนี้นะครับต้องบอกว่า ไม่ได้บางเลยนะครับไม่ได้บางเลย นะครับจัดว่าอยู่ในเกรดกลางๆนะครับใช้งานดี ตัวรถเบานะครับเวลาขนเนี่ยก็ขนแค่พอดีนะครับขนแค่พอเต็มแล้วลากเนี่ยคนเดียวเนี่ยเข็นสบายๆเลย สามารถทำได้นะ ตัวไม่บางนะครับตัว วัสดุนี่เป็นเหล็กที่ไม่ได้บางนะครับแต่ก็ไม่ได้หนานะครับอยู่ในเกรดกลางๆนะครับ นี่ที่สำคัญที่จะรีวิวก็คือตรงนี้นะครับ นี่สำหรับรุ่นนี้เห็นไหมครับเขาก็จะมีตัวนี้นะครับตัวแผ่นเหล็กนะครับทำเป็นตัว L เชื่อมกับตัวกระบะแล้วก็ล็อกลงมาที่น็อตนะครับซึ่งให้ความแข็งแรงได้ดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับบางรุ่นเนี่ย เขาก็อาจจะเป็นแบบเชื่อมตรงๆลงมารุ่นพวกนั้นจะไม่ค่อยแข็งแรงนะครับผมก็จะแนะนำเป็นรุ่นพวกที่มีฐานเหล็กรองรับกระบะอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ใช้งานจริงผมว่าเหมาะมากๆเลยนะครับสำหรับในบ้านเรือนนะครับใน หรือจะซื้อไปทำงานก่อสร้างนะครับหรือจะใช้เองในสวนในบ้านเรือนอย่างที่ผมใช้นี่ก็ถือว่าใช้งานลุยได้ดีเลยทีเดียวนะครับนี่ซื้อมา1เดือนแล้วยังไม่ได้แกะเลย การเจ็บมือคุณผู้ชม นะครับ ก็สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับสำหรับผมแล้วนะครับถือว่าผ่านเลยนะครับในการใช้งานนะครับแล้วก็ มัน ราคาไม่ได้สูงนะครับราคาไม่ได้สูงราคาไม่ได้แพงเลยนะครับก็สำหรับคนที่สนใจนะครับก็สามารถกดได้ในตะกร้าด้านล่างเลยนะครับ เข้าไปดูได้เลยนะครับสำหรับผมแล้วก็คุ้มค่าเลยนะครับกับราคาที่จ่ายไปซึ่งมันไม่ได้แพงมากนะครับ ก็โอเคเลยนะครับก็สนใจนะครับอย่าลืมกดนะครับที่ตะกร้าด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับการรีวิวการใช้งานจริงๆนะครับไม่ได้เอามาเมคเลยครับว่าเนี่ยมันดีอย่างนี้เราได้ใช้งานจริงนะครับทดสอบจริงนะครับนี่เหนื่อยจริงๆนะครับ ก็ เนี่ยพื้นที่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอามารีวิวเรื่อยๆสำหรับเจ้ารถเข็นคันนี้นะครับ เราจะถมให้เต็มเลย นะครับ ถมให้เต็มพื้นที่บริเวณตรงนี้เลย แล้วก็ขุดบ่อเป็นบ่อปลานะครับ ก็จะเอาเจ้ารถเข็นคันนี้มารีวิวให้คุณผู้ชมได้รับชมกันอยู่เรื่อยๆนะครับในเป็นการอัปเดตว่าเราได้ถมที่จริงๆนะครับ เอาขุดมือถมมือใช้รถเข็นลากมาถมดินนะครับ อัปเดตให้ดูเรื่อยๆ นะครับ ก็เราจะถมตรงนี้ให้สูงขึ้นเลยนะครับ ถ้าสนใจก็กดตะกร้าด้านล่างได้เลยนะครับผม